Sí.
สีม่วง
สีม่วง
Ah,
ถูกต้อง
tienes que enseñar a papá, ¿sabes? Los colores, que papá no sabe. Me tienes que enseñar a mí los colores. ¿Cómo es?
เอป้าป้า
¿Qué color es?
เอมาม่า
¿Qué color, Lucy?
สีอะไรคะ
เอลูเซีย
สีอะไรลูก
¿Qué color es? Sí, อะไร
สีอะไรคะ
โอ้เบบี้
นิวตันเหรอ
Oh, tu novio, ¿eh?
No.
¿Eh?
พี่ตัน
Newton.
มา
Eh.
เดี๋ยวมัดผมไปเล่นกันนิวตัน ยุงกัดยุงกัดค่ะ
Cachis los Junker.
ยุงกัด mosquito มาไหนมาสิ
Pero a veces tú dices solo Jung, ¿no?
ยุง mosquito
Y Juncat.
ยุงกัด no bite
Ah, cuando...
ไม่เกานะไม่เกา
Mosquito les voy a dar yo en el culo a los mosquitos. ¿Dormiste bien? ¿Dormiste bien?
<laughs> แต่ป้าถามหลับสบายไหม สบายค่ะสิ มีตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย ไหนนี่นี่ ไหนเดี๋ยวมาดูดิมาดูดิ
Ay. ¿También te picaron ahí? Me cachis.
พี่เก่า
ไหนมา นี่เดี๋ยวแม่ขอทาก่อน
Aparte de mosquitos, mira qué mosquitos, ¿eh? ¿Qué pasa?
ไหนมา โอเค
แม่ปีจูจับ
No เดี๋ยวไปเล่นกับเบบีป่ะ เดี๋ยวไปตีแบดกันปุ๊บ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 ไปป่ะ คิส
ว้าว
¿Qué puede?
จะพากันไปกินกาแฟนะคะกับลูซี่กินเค้ก หน้าปากซอยเองขับไปนาทีเดียว
Camión.
¡Camión!
ค่อยลงค่อยๆลงนะลูก
Muy bien.
เออ
เรือเป็ด
เป็ดไหนเป็ด
ได้
ไหนเป็ดคะ
เราจะเป็ด เรือ ไปเป็ด พูดตอนนั้นบัดเด็ก
Elefante.
เออ
นี่สตรอเบอรี่ของลูซี่
Espera, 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 despacito. Uy.
อ้ำ
Despacito, despacito.
อ้ำอ้ำปาลาตีปาลาตีอ้ำลูซี่อ้ำของชอบหนูอ่ะ ของชอบหนู ของชอบลูเซีย
No sé si dejarlas con plástico, si no se va a forrar toda. Sea con plástico. A ver, mira, espera, no, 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 no. No. Mm. Sí. Qué rico. Sí. Pues ya tienes aquí.
จะเอาสตรอเบอรี่
Una foto, ven.
วันนี้ได้เมนูปลาช่อน ปลาช่อนที่ไปจับมานะเนี่ย ตัวใหญ่มากนี่กินกันทั้งครอบครัวนะ
Oh.
นี่ทำน้ำจิ้ม ส้มตำ ตำแตงนะคะตำแตงนี่แล้วก็ผัก เราก็จะมากินกันนะคะ
Singa.
No no
นี่ค่ะ
ไม่ค่ะ
นี่ค่ะ
เป๊ะ
อะไรเรา
No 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 ลูซี่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
เรื่องกินไม่ว่าเข้า ต้มอะไร
ต้ม
คนไม่หวานคนนึ่งมันก็ต้มนึ่งนะไม่หวานอะไรพอพอ
เกลียดกินข้าวนึ่งก็หวาน
นึ่งหวาน
Yep. Yep.
เผ็ดแน่
อืม เอาละข้างใน
อืมอืม เดี๋ยวที่กล่อง
ถ้าจะ เทียบเอ้ย
ใส่น้ำปลาหน่อย
อืม มาเป็นเดียวอ่ะ
กว้างไง
มีตังค์กว้างถนนคนนี้
นี่มันโทษกล้องโทษโทรศัพท์ไม่ได้
อืมตังค์ไม่ไหน ต้องถ่ายรูป
กดก็ไปที่นู่น
ที่นั่นเหรอ
ลูกตัวน้อยก็ได้นั่งข้างลูก
ก็เลย
เอามันขึ้นมาเดี๋ยว ขึ้นมา
กล้วยสุกแล้วค่ะกล้วยน้ำว้าจากต้นเลยนะคะไป อาหารค่ำแล้วก็อาหารเช้าของรถนะคะ กล้วยปิ้งของชอบ เมื่อตอนช่วงเช้านะคะรถก็ออกไปทำธุระมานะทำเรื่องให้มิสเตอร์เขาย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ก็คือตอนนี้ลูซี่เนี่ยเขาอยู่ทะเบียนบ้านรถแล้วนะใช้เอกสารนะคะก็พวกพาสปอร์ตแล้วก็ต้องไปแปลแล้วก็พอดีทางอำเภอที่นี่นะคะ เขาขอ เหมือนกับว่าให้ยืนยันตัวตนในการทำงานด้วยอะไรที่อยู่ในการทำงานนะมิสเตอร์เขาก็เลยไปขอค่ะไปขอแบบเอกสารรับรองจากบริษัทเขาอะนะ แล้วเขาก็ส่งอีเมลไปถามใช่ป่ะว่าช่วยออกเอกสารนี้ให้นั่นได้ไหมว่าฉันทำงานอยู่บริษัทนี้ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดีเขาตอบมาใช่ไหม พอเขาตอบมาแล้วเนี่ย <laughs> มิสเตอร์เขาทำท่าไม่พอใจ เขาแบบคือหน้านิ้วคือขมวดเวลาเขาอ่านเมลนะแล้วก็ถามเป็นไร เขาจะบอกเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะดูเขาถามฉันสิว่าฉันจะเอาไปทำอะไร ฉันจะเอาเอกสารตรงนี้ไปทำอะไร แล้วก็เลยแบบ มันก็ใช่นะก็โอเคเขาก็มีสิทธิ์ถามใช่ป่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่บอกไม่ได้มันไม่ใช่เขาจะมาถามฉันอย่างนี้นะนี่มันเรื่องส่วนตัวฉันฉันจะเอาเอกสารไปทำอะไรมันเรื่องของฉัน เพราะว่ามันคือความจริงฉันทำงานอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราเลยบอกมันเราก็มานั่งคิด จริงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบเราไม่น่าคือไม่รู้เหมือนกันนะ มิสเตอร์แบบหัวเสียมากโมโหมากว่าทำไมจะต้องมาถามเรื่องส่วนตัวนี่มันเรื่องส่วนตัวฉัน จะเอาไปทำอะไรก็ได้อะโอเคแต่ถ้าฉันไม่ได้ทำงานแล้วฉันไปขอ อันเนี้ย ต้องมาถามฉันสิอะไรเงี้ยแล้วก็เลย กลับมานั่งคิด เมื่อตอนนั้นนะคะ ตอนที่เราทำเรื่องบ้านนะ เมื่อ3 ปีก่อนอะที่รถไปขอ statement ที่ธนาคารแบงก์หนึ่งอะนะ เสร็จแล้วมันต้องใช้ statement ปีนึงใช่ปะ แล้วก็ไปขอก็รู้แหละว่ามันต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ200 บาทตอนนั้นอะขอเสร็จมัน เขาก็ ก่อนที่เราจะเนี่ยเราก็บอกว่าเรามาขอ statement ปีนึงนะ เขาก็บอกอ้าวมันมีค่าบริการด้วยนะ200 บาทแล้วก็โอเคโอเคเรารู้แล้วอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็ถามรถเหมือนกันนะว่า จะขอ statement เอาไปใช้ทำอะไรคะอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็คิดในใจ ถามทำไมอะอะไร statement ของฉันอะไรบัญชีของฉันอะไรเงี้ย แต่เราก็ตอบโดยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเขาถามเราก็บอกเราก็เอาไปทำเรื่องกู้บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อ เราคิดว่าคือ ในความหมายรถอะรถก็ คิดว่าเขาก็คงจะเอา ไปเขียนข้อมูลว่ารถขอทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือตอนนั้นนะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือตอนนี้มันของ่ายแล้วนะเพราะว่าเราถ้าเรามีแอปเราก็ขอได้เลยอะไรเงี้ย ไม่เจอแบบไม่พอใจมากเลยตอนนั้นอะแล้วเราก็ทำเรื่องส่งไปนะตอนนี้คือ มันต้องแปลพาสปอร์ตแล้วก็ แปลเอกสารที่เขารับรองมานะ แล้วก็ <laughs> เราก็ถามกับเจ้าของโครงการบ้านเนี่ยก็ ไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านนะเพราะเขาให้ยืนยันให้ผู้ใหญ่บ้านยืนยัน ให้เพื่อนบ้านยืนยันอะไรอย่างเงี้ยนะสีเหลืองนะสำหรับคนที่ เป็นชาวต่างชาตินะ <laughs> แต่ว่าของลูซี่ไม่ใช่นะ ลูซี่เนี่ยเขาเป็นคนไทยค่ะเพราะว่าเขาได้สัญชาติไทยใช่ไหม แล้วก็ตอนที่ ทำเรื่องแจ้งเกิดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีชื่ออยู่ที่กทมอยู่แล้วนะพอตอนรถย้ายเขาก็ย้ายปลายทางมาเลยพร้อมกับของรถ ก็ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้พร้อมกันนะคะ <laughs> แล้วแต่ไม่เจออ่ะเพราะว่าถ้าไม่เจอเขาทำเรื่องย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านแล้วเนี่ย เขาก็จะมีสิทธิ์ไปทำบัตรประชาชน เขาจะมีสิทธิ์ไปทำใบขับขี่ มันก็จะกลายเป็น คนไทยด้วยค่ะที่จะทำสิทธิ์ได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยขอไว้เขาก็จะได้แบบ ทำอะไรง่ายๆในอนาคตนะคะ อร่อยกล้วย ชอบมาก จริงต้องปล่อยให้มันสุกกว่านี้นะ ให้มันงอมมากๆอะค่ะ มันจะหวานอร่อย